สวัสดีครับ ยินดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง MegaHertz Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation นะฮะ ในส่วนของไกด์มือใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของการได้มาของ Stamina เพื่อในการใช้ในการไลฟ์ตกปลาหลอม หรือการขุดแร่นั่นเอง ได้มาอย่างไรนะครับ แล้วเราแต่ละอย่างเนี่ย การไลฟ์แต่ละอย่างเนี่ยทำอย่างไร และใช้ stamina เท่าไหร่นะครับ แต่ละอย่างจะไม่เท่ากันนะครับ โอเค stamina stamina คืออะไรนะครับ ขั้นแรกคือในส่วนของตรงนี้ครับ เอส ที เอ็ม ตัวย่อนี้เนาะ max อยู่ที่ สี่พัน นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ stamina นี่คือเห็นไหมฮะจากว่าการตกปลา การขุดแร่ การเก็บเกี่ยว การจับเพชร จับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ ปรุงปรุงอาหาร ประดิษฐ์ หรือการตีวัสดุเนี่ย ต้องใช้ตัว stamina ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วแต่ละอย่างใช้ไม่เท่ากัน แล้วเขาจะระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าการได้ของ stamina ได้มาอย่างไรนะครับ ก็คือการใช้ Odin Blessing ทุกๆ หนึ่ง จุด จะได้รับค่า stamina หนึ่ง จุดนั่นเอง โอเค ซึ่งเราต้องเป็นการคำนวณให้ดีๆนะครับว่าแต่ละวันเราจะใช้อะไรบ้าง แล้วเราก็อย่าให้มันเกินครับ สมมติถ้าเราใช้เราไม่ได้ใช้เลยเนาะ เราเก็บ stamina จนมัน max เต็ม สี่พัน แล้ว เราก็ควรไปทำการไลฟ์ก่อนนะจะขุดแร่ตกปลาหรือจะหลอมก็ได้นะ ให้มันหมดหรือให้มันเหลือน้อยๆก่อน แล้วเราค่อยไปเก็บเวลเพื่อให้ stamina เพิ่มขึ้นมาจากการที่เราใช้ในส่วนของ Odin Blessing หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองในส่วนของด้านขวาสุดตรงนี้ การใช้ Odin Blessing ตี monster เนี่ยก็คือสำหรับ monster ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่จะใช้แตกต่างกัน เล็กใช้หนึ่ง กลางใช้สอง แล้วก็ขนาดใหญ่ใช้สามครับ โอเค ส่วนส่วนของนี้เดี๋ยวจะเป็นแยกต่อไปในสำหรับส่วนของคลิป Odin Blessing นะฮะ โอเค แล้วพอเราได้ stamina มาเนี่ย เราก็เอาไปการไว้ได้เลย ตกปลาเนี่ยจะใช้ครั้งละสิบในการตกปลานะฮะ ขุดแร่ใช้ครั้งละสองนะครับ อืม ครั้งละสอง เก็บเกี่ยว ใช้ครั้งละหนึ่งบ้าง ใช้ครั้งละยี่สิบบ้าง ขึ้นอยู่ว่าเราเก็บเกี่ยวอะไรนะครับ แต่ในส่วนของการหลอมเนี่ย มันจะใช้ stamina ครั้งละสิบจุด มันจะระบุไว้เลยตรงนี้นะฮะ นี่ครั้งละสิบจุด นี่ นี่สิบจุด ทุกอย่างใช้สิบจุดไปเลยในการหลอมนะครับ อ่า การหา stamina ก็ตามที่แจ้งฮะได้จาก Odin Blessing แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้เนาะ เพื่อนเก่งในการงัดข้อ นี่คือเป็นทริคนะฮะ การงัดข้อ เพื่อนๆจะได้ ถ้าเพื่อนๆงัดข้อชนะได้วันละสองรอบนะครับ นี่ในส่วนของ Stamina Potion นะครับ ในการใช้หนึ่งครั้งจะเพิ่ม Stamina มาถึง หกสิบ จุดเลยนั่นเอง วันหนึ่งถ้าเรางัดข้อชนะสองครั้ง เราก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด หาช่องทางการได้รับตรงนี้มันไม่ได้บอกไว้ แต่จะเป็นรางวัลของการได้มาจากการงัดข้อนั่นเองนะฮะ การงัดข้อคืออะไรนะฮะ ก็คือการที่เราไปในส่วนของแป๊บนึงนะ นี่ โรดเลส Tavern นะฮะ หรือว่าโรงเหล้านะฮะ พวกโรงเหล้าเอง ซึ่งเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะ มันต้องมันเป็นลองดูเนาะ ก็ในส่วนของตรงนี้ของแป๊บ อ่า นี่ครับ มินิเกม Tavern เห็นไหมฮะ มันจะบอกว่า หนึ่งวัน ใช้ได้ สองครั้ง เจอของรางวัล สองครั้ง และทั้งวันนั่นแหละ ตลอดเวลา ตอนไหนก็ได้ แต่วันหนึ่งได้แค่ สองครั้ง แล้วก็เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไป รางวัลคือ Stamina Potion นั่นเองนะครับ ว่างๆก็มาเล่นได้นะฮะ ก็กดไปที่ไปทันทีเลย ตัวละครเราจะวิ่งไปที่ Road Race Tavern ให้ทันทีเลยนะครับผม แล้วก็ไปเล่นงัดข้อกัน เดินต้วมเตี้ยมจริงๆ เตาะแตะเตาะแตะเหมือนเด็กน้อยเลยชุดนักเรียนด้วย <laughs> แล้วก็กดที่มินิเกมตรงนี้ฮะ แล้วก็กดงัดข้อ แล้วก็จะมีเพื่อนๆ แล้วก็ชวนคนชวนทั้งหมด refresh เดี๋ยวก็มีคนชวนเรามา แล้วก็เริ่มงัดข้อได้เลยครับ เนี่ย มีคนชวนแล้ว ต้องการจะบวกใช่ไหมล่ะ แล้วกดตกลงไปเลยครับ งัดข้องัดได้ทั้งวันนะ งัดกี่รอบก็ได้แต่รางวัลได้แค่สองครั้งต่อวันนะฮะ <laughs> นี่ครับ พร้อมแล้วก็มาสิครับ เนี่ยถ้าเราชนะมาแล้วเราเคยเล่นนะครับ เราจะได้ตัว Stamina Potion สำหรับในการใช้ในการขุดแร่หรือการทำกิจกรรมไลฟ์ต่างๆนั่นเองนะครับ แค่นี้นะครับก็สำหรับการได้มาของ Stamina Potion แล้วก็จะมีการได้มาจาก quest ต่างๆ quest ย่อย quest หลักก็จะมีการแจก Stamina Potion อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หากทางช่องมีทริคเล็กน้อยจะแนะนำก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ